ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ visualization ก็คือการจินตนาการ เห็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เห็นภาพในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ เหมือนเป็นหนังเลยค่ะ เมื่อเราเห็นเป็นภาพนะคะ มันก็จะเกิดเป็นความรู้สึกนะคะ เมื่อเราเกิดเป็นความรู้สึกโหยิ่งฟิน ยิ่งแบบเห็นเป็นภาพชัดเจนเลย นี่แหละค่ะ จะยิ่งส่งพลังไปดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาต้องการเข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับนะคะ ให้เห็นภาพ begin with the end in mind ก็คือให้เห็นภาพในตอนสุดท้ายเลยตอนที่เราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงเราเห็นเป็นช็อตๆเลยเห็นแบบลงลึกละเอียดอย่างเช่น เราประสบความสำเร็จในธุรกิจเราได้เงิน ยี่สิบ ล้านมาแล้ว เราเห็นว่าเรานำเงิน ยี่สิบ ล้านเนี้ยไปเที่ยว พาพ่อแม่ไปเที่ยวไปกินข้าว ใช้ประโยชน์อะไร ไปบริจาคไปทำเพื่อสังคม เห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกแช่มชื่นหัวใจนะคะ เห็นเหมือนเห็นผลลัพธ์เนี่ยเหมือนเราได้ผลลัพธ์มาแล้ว แล้วเรารู้สึกอย่างไร อันนี้เป็นเคล็ดลับในการใช้ visualization หรือจินตนาการให้ประสบความสำเร็จนะคะ